เมื่อรายได้ลดค่าใช้จ่ายเพิ่ม เริ่มจ่ายหนี้ไม่ไหว ทางเลือกที่สำคัญที่สุดคือเรื่องของการปรับโครงสร้างหนี้ พอดีผมไปเจอบทความบทความหนึ่งนะครับของที่ต่างประเทศ ในเรื่องของการจัดการหนี้สิน มีสิ่งที่น่าสนใจก็คือให้จัดเรียงลำดับความสำคัญของหนี้นะครับ ส่วนแรกก็คือในส่วนของ priority debt บางครั้งนะครับการใช้จ่ายของเรานะครับ แล้วมันตึงตัว เราอาจจะต้องดูในสิ่งที่เป็นปัจจัยสี่ก่อน เรื่องค่าน้ำ ค่าไฟ ค่ากิน ค่าสาธารณูปโภค นี่คือสิ่งจำเป็นที่จะต้องทำให้เรารอดเป็นวันๆหรือเดือนก่อน ในส่วนอื่นๆที่เป็นหนี้อื่นๆ เราค่อยทยอยจัดการทีหลัง คำว่าทยอยจัดการทีหลังคืออะไร คือการที่เราให้น้ำหนักกับสิ่งที่เป็นสภาพคล่องกระแสเงินสดก่อน ถ้านึกไม่ออกให้นึกถึงการที่เราต้องไปกู้ยืมเงินคนอื่นเพื่อที่จะมาใช้จ่ายในการกินในการอยู่ในการต้องจ่ายค่าเช่า เป็นสิ่งสำคัญก่อนที่เราจะไปจ่ายในส่วนของการผ่อน เพราะเราไม่มีเงินสำหรับการกิน และมันมีผลกระทบกับร่างกายเราเป็นอันดับแรก ในบทความของการจัดการหนี้นะครับ มีสิ่งที่ให้จัดการคือสิ่งแรกคือให้เขียนยอดรายได้ทั้งหมด ที่เข้ามาไม่ว่าจะทางไหนก็ตาม เขียนยอดคงเหลือทั้งหมดหลังจากหักหนี้สินแล้ว ก็จะเป็นเอ่อเงินสดที่เหลือจริงๆที่เราสามารถใช้ได้ ยอดจ่ายทั้งหมดตรงนี้ เราสามารถที่จะจัดการหนี้สินได้ กับการที่เข้าไปคุยกับเจ้าหนี้ทุกราย หรือคนที่ปล่อยสินเชื่อเรา โดยการ หนึ่ง คัดลอกเอกสารต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น สลิปเงินเดือน Bank Statement ใบเสร็จการจ่ายเงินต่างๆ ค่าโทรศัพท์ ค่าบ้าน การชำระค่าบัตรเครดิตต่างๆ คือเอกสารที่สำคัญที่จะไปหาทางธนาคารหรือเจ้าหนี้ สิ่งที่ไปหาธนาคารเจ้าหนี้ ทางเลือกที่เราจะได้รับคือการที่ขอฟรีซดอกเบี้ย การขอลดค่าปรับลง หรือการชะลอการจ่ายหนี้ หรืออาจจะมีการปรับวงเงินการจ่ายหนี้ เพิ่มระยะเวลาการจ่ายหนี้ หยุดการชำระหนี้ สิ่งเหล่านี้อาจจะเป็นทางเลือกที่เราได้รับ หรือแม้แต่การที่เราจะโยกในส่วนของต้นทุนการเงินที่ถูกมาจ่ายหนี้ เช่น ดอกเบี้ยบัตรเครดิตสูง เราเลือกที่จะกู้หนี้สหกรณ์ที่ดอกเบี้ยต่ำไปปิดหนี้ที่เป็นดอกเบี้ยสูง เมื่อผู้ให้สินเชื่อเห็นตัวเลขทั้งหมดก็พร้อมที่จะเจรจาหนี้ในการปรับหนี้ ดูความตั้งใจของการที่จะชำระหนี้ของเรา เพื่อที่จะไม่ถึงจุดที่ต้องไปผิดนัดชำระกัน หรือโดนดอกเบี้ยค่าปรับ หรือมีประวัติเครดิตบูโร ซึ่งนำไปสู่การฟ้องร้องยึดทรัพย์ ดังนั้นนะครับ ถ้าใครมีหนี้สินนะครับ แล้วเริ่มจ่ายไม่ไหวนะครับ เริ่มไปปรับโครงสร้าง เตรียมเอกสารเหล่านี้ลองไปคุยกับเจ้าหนี้ดู อาจจะได้ทางเลือกนะครับ ซึ่งธนาคารแห่งประเทศไทยก็พยายามที่จะสนับสนุนเรื่องการแก้หนี้สินตรงนี้ นี่คือทางเลือกที่ธนาคารแห่งประเทศไทยแจ้งว่าอาจจะมีทางเลือกก็คือการลดดอกเบี้ย การยืดหนี้ การพักชำระหนี้ การยกหนี้ให้ การเพิ่มเงินสดเพื่อเป็นเงินทุนหมุนเวียนให้เรา ด้วยดอกเบี้ยที่ต่ำลง หรือแม้แต่การปิดหนี้ทั้งก้อน เพื่อไม่ให้โดนดอกเบี้ย เหล่านี้ก็เป็นทางเลือกนะครับ ในสิ่งที่เราจะทำให้มีกระแสเงินสดเข้ามา และทำให้ความมั่งคั่งเรากลับมาอีกครั้งหนึ่ง ก่อนที่จะไปถึงความมั่งคั่ง เราต้องบริหารเรื่องของสภาพคล่องก่อน หากเรามีความสภาพคล่องมากพอ ความมั่งคั่งกับการลงทุนค่อยตามมา